อากาศเชิญ
ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ตกไกลๆ ได้หลายๆ ขอให้งานเหรียญลอดห่วงบวกดวงเศรษฐี จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป รอบจัดจัด
ที่นี่เลย
พวกแม่บอกไฟนะ โอ้ย
<laughs>
ล่างไป ล่างไป 35
ล่างไปอีก ล่างไปอีก
40
ล่างไปอีก นิดเดียว นิดเดียว มันได้ 52 นึงอยู่
45 50
ไม่เบรก
เข้าบ่ได้นะครับ เข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้ครับ
จำจะ จำดิน
ครับ เร็วเลยนะครับ
ตรึง วีตึงเข้าป่าเห็ดนะครับ ป่าเห็ดนะครับ หมัดเด็ดประจำวัน เบิดแอดแสดนะครับ
คนไปเบิ่งเนี่ยนะครับ เวลาครับ 77 วินาที
น้อย
เบิ่งเด้อนะครับ